ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองห้าหกห้า โดยมีนายกเหล่ากาชาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการอัยการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสมุทรปราการหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีทั้งนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าห้าสาม เห็นชอบให้วันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปีเป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเป็นวันรัฐพิธีจังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดพิธีถวายราชสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี สองห้าหกห้า ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วงสมัยกรุงสุโขทัยที่พระองค์ทรงทำนุบำรุงปกครองบ้านเมืองด้วยพระเมตตาธรรมต่อไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร์ทรงสร้างสรรค์มรดกทางศิลปะและวัฒนธรรมสำคัญสำคัญของชาติอย่างอเนกอนันต์มรดกของชาติที่สำคัญที่สุดคือทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก อันเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด